ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์ วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา นางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกิจกรรม เนื่องในวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดสุรินทร์ ปล่อยแถวป้องกันปราบปรามอาชญากรรม รักษาความสงบเรียบร้อย การบังคับใช้กฎหมาย และอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ในช่วงวันคริสต์มาส และเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ ศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายชำนาญชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานเปิดกิจกรรม จากนั้นเวลา เก้านาฬิกา นางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมการประชุมคณะกรมการจังหวัดสุรินทร์ หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ นายอำเภอ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกแห่ง ครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมทั้งร่วมประกาศเจตนารมณ์ สุจริต โปร่งใส สุรินทร์ใสสะอาด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และงดรับ งดให้ ณ ห้องประชุมช้างใหญ่ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายชำนาญชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานการประชุม จากนั้นเวลา เก้านาฬิกา นางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้ นายพงศักดิ์ อัมพรัตน์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานปฏิบัติการสถิติและดิจิทัล พร้อมด้วยข้าราชการและพนักงานสำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมประชุมออนไลน์ เพื่อการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามแผนงานของสำนักงานสถิติแห่งชาติ ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ผ่านระบบซูม โดยมีนายภุชพงศ์ โนดไทยสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติ เป็นประธานเปิดการประชุม จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกา นางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานการประชุมสำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมอบนโยบายแนวทางการปฏิบัติงาน แจ้งข่าวสาร ติดตามความก้าวหน้าของการปฏิบัติงาน พร้อมรับทราบปัญหา และอุปสรรคที่พบในการปฏิบัติงานในเดือนที่ผ่านมา เพื่อวางแผนการปฏิบัติงานในเดือนต่อไป ให้กับข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ณ ห้องประชุมสำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์
จากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยข้าราชการสำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกับนายจำลองเก่งตรง หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรม ประชุมคณะกรรมการดำเนินการสรรหาและเลือกสรรพนักงานราชการทั่วไป ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมสำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์